แนวความคิดและการสั่งการของเราไม่ว่าจะเป็นของ กองทัพก็ตาม หรือในเรื่องของภาคเศรษฐกิจก็ตาม กระจายกลับไปสู่ฝ่ายตรงข้าม ถามว่า เขาจะไม่รู้แนวคิดเราหรือ
ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงซึ่งดูแลบริษัทชินโดยตรง ซึ่งรับสัมปทานอยู่ ว่าถ้าชาวต่างชาติซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นนั้น มีคำสั่งที่ไม่ชอบธรรมหรือผิดกฎหมาย ที่จะบังคับให้เขากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นผลกระทบต่อความมั่นคง หรือผลประโยชน์ของประเทศ เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องรายงาน ต่อกับผมหรือต่อหน่วยงานอื่น ซึ่งเกี่ยวข้อง เพราะถ้าไม่ทำแล้วผมจะถือว่าเขาเป็นคนทรยศต่อประเทศชาติ
ในแง่ความมั่นคงเครื่องมือนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ ไอ้เครื่องมือเหล่านี้ต้องถือเป็นเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย กฎหมายก็รองรับอยู่แล้ว เราต้องยึดหรือเก็บเครื่องมือเหล่านี้มาให้หมด ไปครอบครองไว้เนี่ยไม่ได้ ถ้าอยู่ที่ตึกไหน ของใครของเอกชนก็เอาหมายเข้าไปค้นยึดมา กวาดมันซะให้หมดไอ้เครื่องมือของสามตัวเนี่ย ส่วนของผมเนี่ยโดนดักมา6 ปีแล้วผมรู้
เราสามารถที่จะเรียนได้ว่าเราได้ให้ข้อมูล กับประชาคมโลก กันไปพอสมควร ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราได้พิจารณาโดยรอบคอบแต่ก็จำเป็น ที่จะต้องแสดง สิ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการทางการทูต
การดำเนินการต่างๆของกระทรวงการต่างประเทศในนามของรัฐบาล อยู่บนหลักการและเหตุผล ประกอบกับสิ่งที่พระท่านถึงที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ดำเนินการมาตลอดเป็น สิ่งที่ชี้ชัดเจนว่ากระทบต่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคงและสมานฉันท์ ดังนั้นมาตรการที่กระทรวงการต่างประเทศดำเนินไป จึงมีความชอบธรรม
สวัสดีครับ khonnaikhao วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็สิ่งที่เป็นคำพูดของคนในระดับประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ทั้งน่าสนใจแล้วก็น่าตกใจน่าเป็นห่วงนะครับความลับของทหารความลับทางราชการ ความลับทางเศรษฐกิจรั่วไหลไปอยู่ในมือของสิงคโปร์ผ่านช่องทางการสื่อสารโทรคมนาคมที่ถูกขายออกไปให้กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์เรื่องนี้จะนำไปสู่อะไรจะนำไปสู่การ ยึดสัมปทานกลับคืนมาหรือไม่จะนำไปสู่การยึดทรัพยากรของชาติด้านการสื่อสารโทรคมนาคมกลับคืนมาหรือไม่แล้วเรื่องการดักฟังโทรศัพท์นั้นทำได้ยากได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้เราจะคุยทั้งในแง่มุมรัฐศาสตร์ต่างประเทศการทหารแล้วก็ด้านสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ นักวิชาการ3ท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ท่านแรกนะครับจะวิเคราะห์ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็ในเชิงรัฐศาสตร์จากเหตุการณ์นี้ อาจารย์ชัยยายิ้มวิไลครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ ถัดมานะครับจะวิเคราะห์ในเชิงของ การทหารนะครับท่านเป็นอดีตเลขานุการประจำกรรมาธิการการทหารวุฒิสภาดร.พีรพงษ์มานกิจครับสวัสดีครับอาจารย์พีรพงษ์ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระ ด้านการสื่อสารและสารสนเทศจะมาวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคครับเรื่องการดักฟังโทรศัพท์นะฮะอาจารย์ดร.อนุภาพธีรลาภครับสวัสดีครับอาจารย์อนุภาพครับ
สวัสดีครับ
ขอถาม ในแง่เทคนิคก่อนก็แล้วกันฮะ เรื่องการดักฟังโทรศัพท์เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งพลเอกสนธิแล้วก็พลเอกสะพรั่งเนี่ยได้พูดถึงนะฮะ
ครับ
อาจารย์อนุภาพครับการดักฟังโทรศัพท์ทุกวันนี้โดยหลักการแล้วมันทำได้ยากได้ง่ายแค่ไหนฮะ
เรื่องดักฟังโทรศัพท์เนี่ยมันทำมาได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ไม่ใช่เป็นความลับในกลุ่มคนทางด้านวิศวกรรมนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ทำได้ วันนี้เองเนี่ยขณะนี้เราออกไปเดินข้างถนนเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ทีนี้เพียงแต่ว่าระบบเนี่ยบางระบบง่ายบางระบบยากยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นระบบพื้นฐานเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าในหลายๆจุดแล้วก็อุปกรณ์ก็จะไม่ซับซ้อนนะครับสาเหตุเนื่องจากว่าในการสื่อสารในระบบพื้นฐานเนี่ยเรายังใช้อนาล็อกเป็นส่วนใหญ่จะมีส่วนเดียวเท่านั้นที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็คือณชุมสาย นะครับทีนี้แต่เผอิญของบ้านเราเนี่ยมือถือเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับฉะนั้นในการดักฟังเนี่ยดิจิทัลเนี่ยมันจะยากกว่าอนาล็อกนะครับแต่ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากนะครับ
ไม่ยาก เครื่องมือยังไงฮะ
เครื่องมือเนี่ยนะมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็ทำได้โดยหลักการ
นะฮะ
นะครับหรือถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยนะครับเขาก็มีขายกันเยอะแยะนะครับเงินประมาณ 500,000 บาทก็สามารถซื้อเครื่องดักฟังได้อยู่แล้วไม่ได้เป็นสิ่ง
เครื่องดักฟังโทรศัพท์นี่มีขายกันทั่วไปนี่แหละฮะ
ไม่ได้มีขายกันทั่วไปนะครับแต่สำหรับคนที่ รู้แหล่งรู้ที่ก็สามารถที่หาซื้อได้
ซึ่งก็ไม่ยาก
ซึ่งก็ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าคุณนำเข้าเข้ามาผิดกฎหมายไทยถ้าคุณนำเข้าความจริงเรื่องดักฟังเนี่ยนำเข้าที่ไหนก็ผิดกฎหมายทุกประเทศนะครับฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณนำเข้าไม่ให้เขาจับได้ก็เท่านั้นเองคุณก็สามารถดักฟังคนอื่นได้
ทุกวันนี้ใครบ้างครับที่ดักฟังโทรศัพท์
จริงๆคนที่ดักฟังโทรศัพท์ได้เนี่ยเอาคนที่ง่ายที่สุดและสะดวกที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเจ้าของระบบ นะครับเจ้าของระบบเนี่ยจะตั้งแต่อัดเทปติดตามย้อนหลังนะครับเอา SMS อีเมลมันได้ทุกอย่างสำหรับคนที่เป็นเจ้าของระบบนะครับแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าของระบบเนี่ยดักฟังที่ตัวชุมสายเองเลยเนี่ยได้ทุกอย่างเลยที่ต้องการ
หมายถึง DTAC AS2 Move
ได้ทุกคน
TOT กสท
ทำได้ทุกคนทำได้ทุกคน
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเผอิญคนต่างระบบมาคุยกันในระบบของตัวเองก็สามารถที่จะรับรู้คนต่างระบบได้ด้วย นะครับอันนี้คือคนเจ้าของระบบจะง่ายที่สุด
ครับ
นะครับ
ครับเจ้าของระบบต้องใช้เครื่องมืออะไรพิเศษไหมฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่ต้องเลย
คือเนื่องจากระบบเนี่ยมันจะต้องมีระบบเรื่องการซ่อมบำรุงและก็บำรุงรักษาอยู่เสมอ
ครับ
งั้นระบบจะต้องเทสได้นะครับต้องมีการทดสอบได้ระบบทำงานถูกต้องหรือเปล่านั้นระบบเนี่ยจะมีคล้ายๆมีเครื่องโทรศัพท์จำลองอยู่แล้วและเครื่องโทรศัพท์จำลองเครื่องนี้นะครับซึ่งก็มีขายทั่วไปเหมือนกันแต่ขายเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของระบบและต้องนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับไอ้เครื่องนี้มันสามารถที่จะโปรแกรมได้
ครับ
ให้คุณเป็นเครื่องโทรศัพท์ของใครก็ได้ นะครับแม้แต่จริงๆโดยหลักการแล้วต่างคลื่นต่างย่านก็ทำได้ ด้วยเครื่องเดียวกัน
ด้วยเครื่องเดียวกันเนี่ยเหรอฮะ
ด้วยเครื่องเดียวกันไม่ใช่ว่าสมมติผมเป็นพนักงานดีแท็ อย่าไปเอ่ยชื่อ พนักงานบริษัทกอไก่ที่ทางด้านมือถือ ผมมีเครื่องของย่านนี้นะครับย่านโทรศัพท์มือถือของผม
ครับ
นะครับถามว่าผมจะจูนเฉพาะย่านผมเท่านั้นหรือเปล่าผมไปจูนย่านอื่นก็ได้ของบริษัทอื่นก็ได้ นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือมันจะทำงานเนี่ย เก็บข้อมูลต่างๆได้น้อยกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่า มันสามารถดักได้เฉพาะ ช่วงที่มีการ ส่งผ่านแต่มันไม่สามารถที่จะบันทึกไม่สามารถที่จะ เก็บข้อมูลไม่สามารถที่จะทำรายการย้อนหลังต่างๆพวกนี้ขีดความสามารถไหมครับเพราะว่าตัวเครื่องนี้มันถูกออกระบบมาเพื่อใช้ในการทดสอบสัญญาณ นะครับเสียงดีไหมเสียงคมชัดไหมสัญญาณเข้มไหมถูกต้องไหมมีเสียงแทรกไหมมีเสียงรบกวนไหมต่างๆเนี่ยนะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะจำลองสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา
ครับ การที่เจ้าของระบบโทรศัพท์นี่สามารถดักฟังได้ทุกเมื่อเนี่ย
ครับ
ผิดกฎหมายไหมอาจารย์ฮะ
เท่าที่ผมทราบกฎหมายทุกประเทศเนี่ยนะครับก็ห้ามแม้แต่ในอเมริกาเองก็ห้ามจริงๆเนี่ยทางรัฐบาลอเมริกาโดยเฉพาะจอร์จบุชเนี่ยนะพยายามจะออกกฎจริงๆไม่ใช่เฉพาะจอร์จบุชเนี่ยนะหลายรัฐบาลของอเมริกาก็พยายามออกนะครับก็ถูกต่อต้านมาโดยตลอดทุกวันนี้ก็ยังออกไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่ารัฐบาลอเมริกันก็ทำนะครับลองดูหนังเรื่อง The Enemy of State เนี่ยนะอันนั้นก็สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับซึ่ง
ที่วิลสมิธเล่น
วิลสมิธเล่นนะครับ
ฮะ
แล้วในความเป็นจริงเนี่ยทำได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำมากกว่าหนังด้วยซ้ำไป
ออกมากกว่าที่เห็นใน Enemy of State เนี่ยนะฮะ
มากกว่าเห็นที่ เห็นกว่ามากกว่าในนั้นด้วยซ้ำไป
อันนั้นสุดเขาจะใช้
อันนั้นใช้ดาวเทียมคืออย่างนี้
ดาวเทียม
ถามว่าดาวเทียมบ้านเราเท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่มีถ้ามีก็ถือเป็นเรื่องซ่อนเร้นนะครับแต่ถามว่า กรณีถ้าบ้านเราอยากจะดักฟังและส่งผ่านดาวเทียมได้ไหมได้มันไม่ได้เรื่องยากก็คือดักฟังภาคพื้นดินนะครับจากนั้นค่อยก็ส่งสัญญาณขึ้นดาวเทียมแล้วจะไปไหนต่อก็ได้แต่อย่างหนังในเรื่อง
ครับ
The Enemy of State อย่างอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เลย มันบีมเนี่ยนะครับจูนมาตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับแล้วก็ความเข้มของสัญญาณเนี่ยสูงมาก
ครับ
จะสามารถที่จะบีบไปที่จุดใดจุดหนึ่งได้นะครับฉะนั้นเนี่ยการตามของเขาเนี่ยไร้ขีดจำกัด แต่ถ้าตามโดยภาคพื้นดินอย่างที่ผมว่าตะกี้นี้เนี่ยคุณต้องอยู่ใกล้กับคนที่ใช้โทรศัพท์ นะครับแต่ถ้าที่ชุมสายไม่ต้องผู้ใช้อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไรคุณดักฟังได้หมด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเฉพาะกรณีคุณหิ้วกระเป๋าถือเพื่อการดักฟังเนี่ยนะครับหรือใช้โทรศัพท์จำลองอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับเพื่อการบำรุงรักษาระบบเนี่ยคุณต้องอยู่ใกล้ ไม่งั้นคุณฟังไม่ได้
เอาเป็นว่า
ยกเว้นอีกอันหนึ่ง
ครับ
ยกเว้นหนึ่งผมเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ผมหรือไอ้โทรศัพท์จำลองผมเพื่อการซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับไปต่อกับสถานีฐานมาถ้าอย่างนี้ผมทำอะไรก็ได้
เอาเป็นว่าเจ้าของค่ายเจ้าของระบบ
ครับ ครับ
ดักฟังได้ตลอดเวลา
ได้ตลอดเวลา
ด้วยเครื่องมือที่เขามีอยู่
ที่เรื่องมือที่เขามีอยู่
ฮะทุกค่ายเลยนะฮะ
ทุกค่ายเลยทุกคนทุกค่าย
ครับ ถ้าเราใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ยถ้าเราถูกดักฟังเราจะรู้ไหมฮะมีวิธีสังเกตไหมฮะ
เราไม่รู้ครับจริงๆตัวเราเนี่ยไม่รู้นะครับ ถ้าจะรู้เนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุการณ์